ทำยังไงไม่ให้โดนผู้ชายหลอกนะคะอ่ะจะบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะเข้ามาแล้วก็หลอกคุณเสมอไปนะคะ บางทีคุณอาจจะอย่าไปมองโลกในแง่ร้าย แต่ทีเนี้ยมันก็มีวิธีป้องกันเนาะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีทางรู้เลยว่าคนเนี้ยจะมาหลอกหรือว่าจะมารักเราจริง ๆ ใช่ไหมคะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณเนี่ยนะคะอย่าให้เขายืมเงินหรือว่าให้อะไรที่เขาขอแล้วมันดูเป็นสิ่งมีค่าเหมือนแบบบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ในรูปของเงิน แต่ว่าเป็นรูปของประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาจะมาเอาประโยชน์จากเรานะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งนั้นน่ะมันมากเกินไปหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเงินทองนะคะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าห้ามนะคะ ผู้ชายที่ดีนะคะ ต่อให้ไม่มาหลอกก็ตาม ผู้ชายที่ดีเขาจะไม่ยืมเงินผู้หญิงนะคะ ในช่วงแรก ๆ ที่คบกัน แต่ว่าถ้าเกิดคบกันไปนานแล้วอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขอันเนี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งข้อที่ 2 ก็คือวิธีป้องกันทำยังไงให้เราไม่โดนผู้ชายหลอกนะคะ เราต้องแสดงตัวตนให้เขาเห็นว่าคุณค่าของเรานะคะ เป็นยังไงเราเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามี value ขนาดไหน การพูดการจาการคบหากันนะคะ เราจะต้องแสดงทัศนคติที่เป็นตัวตนของเราออกมาแบบชาญฉลาดนึกออกไหมคะ EQ IQ ต้องครบนะคะ ผู้ชายเนี่ยเวลาที่เขาเห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าซับซ้อนอะ sophisticate อะนึกออกไหมคะ แบบนี้เขาก็ไม่กล้าจะมาหลอกคุณหรอกค่ะ ดังนั้นนะคะ เป็นเกราะป้องกันตัวเองไว้นะคะ 2 ข้อนี้แล้วคุณจะไม่โดนผู้ชายหลอกค่ะ